เจ้าบอกว่าท่านหญิงแควองมางั้นเหรอ ใช่แควองคนที่ข้ารู้จักหรือเปล่า มีแควองอื่นอีกเหรอ แอรอน นางมีท่าทีอย่างไร คงไม่ได้มาหาเรื่องหรอกนะ ไม่ใช่ ท่าทีของนางดีมาก แถมยังเอาของขวัญมาเต็มเลย ยังบอกว่าเป็นเพื่อนของท่านแอสทินน่ะ ดีเลย เป็นโอกาสที่ดีที่ท่านหญิงแอสทินจะสร้างชื่อเสียงเพิ่มขึ้น ท่านหญิงแอสทินมีข่าวดีครับ ฮะ เกรซ เจ้ากลับมาทำไมอีกอะ ข้าสั่งให้เจ้าพักร้อนแล้วไม่ใช่หรือ กระหม่อมมีเรื่องสำคัญมาแจ้งครับ มีเพื่อนของท่านมาหา เพื่อนของฉันเหรอ ฉันข้ามมิติมามีเพื่อนที่ไหนกัน ข้าไม่มีเพื่อนสักหน่อย ฮะ ท่านหญิงแอสทินผู้น่าสงสาร เพราะมักจะถูกผู้คนรังเกียจเหยียดหยัน จึงไม่รู้ว่าเพื่อนคืออะไร ท่านหญิงแอสทินไม่เป็นไรนะ เพราะตอนนี้ท่านมีเพื่อนแล้ว ตอนนี้นางรอท่านอยู่ที่ห้องรับรอง เจ้าคิดอะไรอีกเนี่ย ฮะ ไม่อยากเชื่อ แค่วองจริงเหรอเนี่ย ฉันคิดว่าเกรซล้อเล่นซะอีก นางมาทำไมนะ อ่ะฮะ ท่านหญิงแควอง แอสทริน ไม่เป็นไรค่ะ หม่อมฉันเก็บ ท่านอยู่นิ่งๆนะ คือว่า ขอโทษนะ ข้าดีใจไปหน่อยที่ได้เจอเจ้า เกิดอะไรขึ้น แควองเป็นคนที่สง่างามและสำรวมมาก แต่ทำไมตอนนี้ถึงได้ ดูซื่อบื้อเหมือนเกรซเลย ว่าแต่ท่านมาหาข้าวันนี้ มีธุระอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีธุระ ข้ามาหาเจ้าไม่ได้หรือ นางยังเป็นคนตรงไปตรงมา พูดแบบนี้เหมือนฉันเป็นคนผิดเลย นี่คือชากุหลาบที่พริสซิน่าปลูก และไซรัป จากนิวเวิลด์เชิญดื่มค่ะ ถ้าอย่างนั้นนางมาทำไม ต้องมีสาเหตุสิ โอ้หรือว่าพระราชินีส่งมาสืบข่าว ท่านมาหาข้าวันนี้ เพราะเป็นรับสั่งของพระราชินีหรือเปล่า ฮะ จะว่าใช่ก็ได้ เพราะก่อนหน้านี้พระราชินีเสนอความคิดเห็นให้ข้าอย่างหนึ่ง แต่ดูเหมือนข้าจะทำไม่สำเร็จ อะไรกัน นางหมายความว่าอะไร นางคิดจะหักหลังพระราชินี และหันมาเป็นพวกเดียวกันกับฉัน อย่านะ อย่าทำแบบนั้น ฉันต้องตกเป็นเป้าของทุกคนแน่ <laughs> ข้าตอนนี้ดูโง่มากสินะ อะไรกัน อยู่ๆ ฉันรู้สึกว่านางน่ารักขึ้นมา เหมือนหมาที่กำลังสะบัดหาง ไม่ได้ ฉันจะเป็นเพื่อนกับนางไม่ได้ ต้องทำให้นางเกลียดฉัน ฉันจะยอมให้นางดึงเข้าไปในวังวนของปัญหาไม่ได้ ท่านหญิงแคลวอง ข้ามีความลับที่น่ากลัวจะบอก อะไรเหรอ ข้าจะบอกให้ ความลับของข้าก็คือ ข้าเป็นคนสกปรกน่ะ ฉันไม่ชอบอาบน้ำ และไม่ชอบสระผม ช่วยดูรังแคของข้าสิ สำหรับผู้หญิงไม่มีอะไรน่ารังเกียจไปกว่านี้อีกแล้ว เพื่อให้นางเกลียดฉันยอมทำทุกอย่าง <laughs> ไม่คิดเลยว่าเจ้าเห็นข้าเป็นเพื่อนจริงๆ แม้แต่เรื่องพวกนี้ก็ยังบอกข้า <laughs> จริงๆแล้วข้าก็ไม่ค่อยรักความสะอาดหรอกนะ ฮะ โกหก ข้าอ่านนิยายจบแล้ว ในนั้นเขียนไว้ชัดเจนว่าเธอรักความสะอาดเป็นที่สุดน่ะ เจ้าคงไม่ค่อยเข้าใจ ข้าเป็นคนที่สกปรกมากๆ คือ ถึงขั้นลงไปนอนกลิ้งบนพื้นได้อะใช่เลย ข้าก็ชอบเหมือนกัน กลิ้งบนพื้นจนตัวคลุกไปด้วยฝุ่น เป็นอะไรที่สุดยอดมาก อะไรเนี่ย เพื่อเอาใจฉัน นางถึงกับยอมสร้างเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเลยเหรอ ความจริงเรื่องความสกปรกไม่เท่าไหร่หรอก ข้ายังมีความลับอีกมากมาย ที่บอกให้ใครรู้ไม่ได้ฮะ ข้าก็มี ความลับของข้าเหล่านั้นไม่สามารถบอกใครได้ เพราะไม่เหมาะสมกับฐานะผู้สืบทอดตระกูลฟาราเดย์ ฉันเป็นเรื่องที่ข้าไม่อยากเป็นผู้สืบทอดฟาราเดย์ ข้าก็เช่นกัน ข้าพูดความลับเหล่านั้นออกมา ข้าคงไม่สามารถมานั่งอยู่ที่นี่ในฐานะนี้ได้อีก เช่นเรื่องที่ข้าไม่ใช่นักสังคม แต่เป็นแค่หมาที่มีเวทมนต์ โอ้ แอชทิน ข้าไม่เคยรู้มาก่อน ว่าเรามีอะไรที่คล้ายกันขนาดนี้ ฮะ ไม่ใช่สิ เรื่องต้องไม่เป็นแบบนี้ ขอคิดดูก่อนว่ายังมีเรื่องอะไรที่กุลสตรีไม่ควรทำ ใช่แล้ว ข้ายังชอบการออกกำลังกาย เจ้านึกถึงภาพตอนที่ข้าซิทอัพเป็นร้อยครั้งออกไหม 1 2 3 4 5 6 7 8ฮะ <laughs> เป็นนิสัยที่ดีมากๆ ข้าต้องดูเจ้าเป็นตัวอย่างแล้วสิ กลับไปข้าจะลองทำบ้าง <laughs> ฉันแพ้แล้วเหรอเนี่ย วันนี้ข้าดีใจจริงๆ ไม่คิดว่าความสัมพันธ์ของเราจะขยับขึ้นอีกขั้น หลังจากนี้ไปข้าขอให้เจ้าเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของข้า เล่นกับข้าแค่คนเดียว ไม่ได้ ข้าตัดสินใจแล้ว ต่อไปนี้ข้าจะอยู่เล่นกับแมวและหมาเท่านั้น แบบนั้นก็ดีสิ ฉันไม่เข้าใจเองนี่เลยอ่ะ โอ๊ย ช่วงนี้ข้าไม่ค่อยสบาย วันนี้คงต้องขอตัวก่อนนะ ข้าต้องพักผ่อนแล้ว ได้สิ งั้นข้ากลับก่อนนะ แต่ว่าเจอกันคราวหน้า ข้าจะมาหาเจ้าในอีกรูปโฉมหนึ่ง สักวันหนึ่งข้าจะบอกความลับให้เจ้ารู้ แอสทริน หวังว่าเจ้าจะรับของขวัญที่ข้านำมาให้นะ จริงๆนางก็ไม่ได้เลวร้าย แถมยังน่ารักด้วยซ้ำไป ไม่ได้ไม่ได้ ถึงอย่างนั้นก็สนิทสนมกับนางเกินไปไม่ได้ ไม่งั้นจะถูกลากเข้าไปในวงสังคม ฮ่า ถึงสักที แอรอนจะต้องเก็บเรื่องที่ข้าพบกับแคลวังวันนี้ เป็นความลับนะ ห้ามบอกใครเด็ดขาด หม่อมฉันจะพยายาม ทำไมอึกอัก ทำไมน้ำเสียงเหมือนถูกบังคับอะไรแบบนั้นน่ะ เจ้าคงอยากพูดใส่โทรโข่งประกาศให้คนรู้ไปทั่วมากเลยสินะ ท่านหญิงแอสทริน ท่านหญิงแคลวองฝากของขวัญไว้ให้ท่าน ให้กระหม่อมนำเข้ามาเลยไหมครับ เอามาสิ ขนเข้ามาเลย ฮะ นี่มันอะไรกันน่ะ เดี๋ยวนะ หยุด ไหนบอกว่าเป็นของขวัญชิ้นเล็กๆไง เล็กที่ไหนกันเนี่ย ดูเหมือนท่านหญิงแควองจะส่งของล้ำค่าที่หาได้มาให้ท่านหญิงหมดเลย น้ำใจครั้งนี้ช่างน่าประทับใจจริงๆ เออ มีท่านหญิงแควองเป็นเพื่อน ชื่อเสียงของท่านหญิงแอสตินต้องดีขึ้นแน่ๆเลย เป็นเรื่องที่ดีมากเลยล่ะ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยล่ะ พอเลย ไม่ต้องมาสวีทโชว์ฉันออกไปให้หมดนะ ครับ กระหม่อมจะออกไปเอาอาหารให้น้องหมาเดี๋ยวนี้ครับ ข้าจะไปช่วยทำความสะอาดบ้านหมาให้ ฮ่า ทำไมจู่ๆถึงดีกับฉันเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้ ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรนี่นะ ฮะ อยากให้นางทำอะไรไปมากกว่านี้อีกเลยนะ ฮ่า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  หลีกไป ฮ่าฮ่า โอ้ พวกเจ้ารู้ไหมว่าพวกนางสนิทกันถึงขั้นไหนแล้ว ตอนนี้ แคลวองไม่สบาย แอสตินอยู่ดูแลทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าพวกนางเป็นเพื่อนกันนะ เจ้าไม่รู้อะไรเสียแล้ว ได้ยินว่าพวกนางรู้จักกันตั้งแต่เด็ก แอบไปมาหาสู่กันตลอด เป็นมิตรภาพที่แนบแน่นมาก ไม่ว่ายังไงการมีเพื่อนสนิทก็เป็นเรื่องที่ดี ดูเหมือนพวกไฮโซจะไม่ได้เลือดเย็นอย่างที่คิดนะ ต้องพูดว่าแอสตินเป็นคนดีมากต่างหาก นางทำเรื่องดีๆไม่น้อยเลยนะ เรื่องราวของแอสตินไม่ได้เป็นที่พูดถึงแค่ในวงสังคม แต่ดังมาถึงสถานที่เช่นนี้ด้วย แอสตินผู้ยิ่งใหญ่ นางคือนางฟ้าที่นำความฝันและความหวังมาสู่พวกเราทุกคน เรื่องราวของแอสตินโด่งดังไปทั่วตรอกเล็กตรอกน้อย เฮ้อ ต้องเป็นฝีมือแควองแน่ เฮ้ย เจ้าจะทำอะไรอ่ะ คืนมานะ แต่จะว่าไปนับเป็นเรื่องดี เอาคืนมา เอาหนังสือข้าคืนมา การเดินทางของแอสซินผู้ยิ่งใหญ่ แต่ทำไมฉันถึงไม่สบอารมณ์เช่นนี้ เขาเป็นใครน่ะ คนประหลาด หัวใจของข้าเริ่มมีความรู้สึกประหลาด แบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แรงประมาณนี้พอไหมคะ สบายจัง แต่เสียดายที่พอท่านไม่อยู่ ไม่งั้น perfect กว่านี้ ท่านหญิงแอสติน ได้ยินว่ามีคนแต่งบทเพลงมิตรภาพระหว่างท่านกับท่านหญิงแคลวอง ผู้คนเอามาร้องกันทั่วแล้ว อะไรนะ ยังมีกลอนกับนิทานเกี่ยวกับท่านด้วยนะคะ หม่อมฉันจำได้ว่าชื่อการเดินทางของแอสตินผู้ยิ่งใหญ่ แม้แต่เด็กๆก็จะจำเรื่องราวของท่านได้แม่นเลย นี่มันเรื่องบ้าบออะไร ข่าวลือบ้าๆพวกนี้อีกไม่นาน ก็เงียบไปเลยใช่ไหม ไม่นะคะท่านหญิงแอสติน หม่อมฉันคิดว่าคราวนี้ต้องเป็นที่พูดถึงอีกนานแน่ แต่ทำไมอ่ะ แล้วทุกครั้งที่ลือกันทุกแขนงเลย นอกจากจะมีเรื่องราวที่เป็นกลอนแล้วยังมีจิตรกรสร้างผลงานจากมิตรภาพของพวกท่านด้วย ฮะ แม้แต่ผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ยังไม่ดังขนาดนี้เลยนะ นิทานเล่าว่าแอชชิน เอลฟ์ที่แสนดี ถูกเหยียดหยามและใส่ร้ายจากมนุษย์ที่โง่เขลา ผู้กล้าแกวองจึงยื่นมือเข้ามาช่วยนาง นับจากนี้โลกมนุษย์ก็เล่าลือถึงเรื่องราวมิตรภาพของพวกนางไปทั่ว เป็นเรื่องราวที่งดงามมากใช่ไหม ฮะ เดี๋ยวนะ หม่อมฉันนวดตั้งนานแล้ว แต่ทำไมไหล่ของท่านหญิงแข็งกว่าเดิมล่ะ ฮะ ท่านหญิงแอสทิน ท่านดยุคเชิญไปที่ห้องกระจกค่ะ ห้องกระจก ทำไมต้องให้ฉันไปด้วยนะ ที่นั่นเป็นสถานที่ลึกลับ ที่มีเพียงดยุคฟาราเดย์เข้าออกได้เท่านั้นไม่ใช่หรือ คือว่าหม่อมฉันมาแล้วค่ะ เข้ามาสิ ว้าว กระจกเต็มห้องเลย บนพื้นก็มี ต้องระวัง ต้องระวัง เหมาะท่านดยุค เรียกหม่อมฉันมามีเรื่องอะไรล่ะคะ แอสทริน พระราชาทรงมีพระบัญชาลงมาแล้ว พระองค์แต่งตั้งให้เจ้าเป็นผู้สืบทอดของตระกูลเรา ฮะ เจ้าต้องเข้าไปฝึกอบรมในพระราชวังเป็นเวลา1 เดือน ไม่เดี๋ยวนะ ทำไมถึงเป็นหม่อมฉัน เรื่องนี้ยังไม่ตัดสินใจไม่ใช่เหรอ ฉันจำได้ว่าในนิยายเขียนไว้ว่า ผู้สืบทอดที่ถูกเรียกเข้าไปในวังคือแฮลลอส นี่ฉันแย่งบทของพระรองเลยเหรอ พระราชาเป็นผู้ตัดสินพระทัยเรื่องนี้เอง พระองค์ทรงเห็นถึงความสามารถพิเศษที่เจ้าซ่อนไว้ จึงคิดว่าเจ้าควรเป็นผู้สืบทอด ความสามารถพิเศษเหรอ หม่อมฉันมีความสามารถพิเศษอะไร ทำไมหม่อมฉันถึงไม่รู้ ก็เรื่องที่เจ้าเชี่ยวชาญภาษาโบราณไง เจ้าพยายามปกปิดความสามารถนี้มาตลอดไม่ใช่หรือ แต่ดูเหมือนพระราชาจะทรงรู้แล้ว พระองค์คิดว่า หม่อมฉันมีความสามารถเหรอ พระองค์คิดว่าเจ้ามีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ ที่ฉันไม่พูดก็เพราะไม่อยากให้มีเรื่องยุ่งยากอะบ้าไปแล้ว พวกเขาบ้าไปแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเขาต้องยกตระกูลฟาราเดย์ให้ฉันแน่ๆ ข้ารู้ว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ แอสทริน นี่เป็นคำสั่งของพระราชา พวกเราจะขัดคำสั่งของพระองค์ไม่ได้ เพราะแผ่นดินที่เราเหยียบอยู่เป็นแผ่นดินของพระองค์ แต่ถ้าเจ้าไม่อยากเป็นผู้สืบทอดจริงๆ ข้าจะช่วย ให้เจ้ามีชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ว่าฝ่าบาทจะตรัสอะไรข้าก็จะช่วยเจ้า ท่านดยุค ท่านจะช่วยหม่อมฉันเหรอ ท่านหมายความว่าจะช่วยให้หม่อมฉันมีชีวิตที่เรียบง่าย กินเที่ยวเล่น แต่ต้องรอให้เรื่องนี้ผ่านไปก่อน เจ้าต้องทำตามรับสั่งของพระราชา คือต้องไปอยู่ในวัง1 เดือนก่อน และต้องปกปิดความสามารถของเจ้าเอาไว้ เพราะมีเพียงวิธีนี้ข้าถึงจะช่วยเจ้าได้ ค่ะ หม่อมฉันจะปกปิดอย่างดีเลย พูดราวกับฉันมีความสามารถอะไรจริงๆนั่นแหละ ส่วนเรื่องรายละเอียดทีโอดอร์จะเป็นคนบอกเจ้าเอง ตอนอยู่ที่นั่น1 เดือน เจ้าก็ทำใจให้สบาย พวกเราจะรอเจ้ากลับมา หม่อมฉันต้องกลับมาอย่างปลอดภัยแน่นอน อะไรไม่เคยรู้สึกว่าท่านดยุคหล่อเหมือนวันนี้มาก่อนเลย ตอนนี้แม้แต่เขาก็ยังสนับสนุนการตัดสินใจของฉัน ช่วงเวลาดีๆของฉันกำลังจะมาถึงแล้ว ห้องอบรม ท่านหญิงแอสตินเป็นผู้มีสติปัญญาล้ำเลิศ ต้องไม่มีปัญหาแน่ๆ ท่านหญิงแอสตินกำลังจะได้เข้าเรียนพร้อมกับเชื้อพระวงศ์เป็นข่าวดีจริงๆ ท่านต้องได้รับพรจากมังกรแน่ๆ พวกเจ้าจะตื่นเต้นอะไรกัน ไหนบอกว่าสอนกฎและมารยาทให้ข้าก่อนเข้าวังไง เริ่มได้แล้ว ก็หม่อมปลื้มใจจริงๆที่ท่านอยากเรียนขนาดนี้ ไปเอามา ฉันก็แค่อยากรีบๆทำเรื่องที่ไม่ชอบให้เสร็จเร็วๆนะ ฮะ ความจริงแล้วกฎในวังหลวงก็ไม่ได้มีอะไรมาก แค่ท่านอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบก็พอแล้ว หนาขนาดนี้เนี่ยนะ ที่เจ้าบอกว่าไม่เยอะนะ สำหรับอัจฉริยะอย่างท่านหญิงแอสติน เรื่องแค่นี้จิ๊บจ้อยมาก ฮะ <laughs> ใช่แล้วท่านหญิงแอสติน หม่อมฉันมีเรื่องจะบอกค่ะ เรื่องอะไร หมาโกลเด้นตัวนั้นกลับมาแล้ว หลังจากที่หายไปพักหนึ่ง ตอนนี้มันมายืนกระดิกหางรอเล่นกับท่านทุกวันเลย ฮะ รอฉันก่อนนะ รอฉันท่องกฎพวกนี้ได้แล้ว ฉันจะไปเล่นด้วย วังหลวงพระราชวัง โซเรนติโน อ๋อ ตอนนี้หมดเวลาสนุกแล้วสิ กว่าจะท่องหนังสือเล่มนั้นจบตายพอดีอะ ท่านหญิงแอชติน ฟาราเดย์เป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> ข้าสบายดี ถ้าเช่นนั้นหลังจากนี้ไปเวลา1 เดือน ขอให้ท่านรับการฝึกเป็นผู้สืบทอดอยู่ที่นี่นะคะ ปัง ว้าว มีโต๊ะเก้าอี้แค่2 ตัวเหรอ ผู้สืบทอดของทุกตระกูลไม่ต้องมาฝึกอบรมที่นี่เหรอ ผู้สืบทอดท่านอื่นหนีไปหมดแล้วค่ะ อุ๊ย ไม่ใช่พวกเขาไปรวมตัวฝึกอยู่ที่อื่นค่ะ หนีเหรอ เมื่อกี้เหมือนเขาจะหลุดปากพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดนะ